มาดูนะ โอ้ ผมไม่ได้เข้ามานะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงจมนะครับ ไม่ได้เข้ามานานนะ ประมาณ 5-6 วันนะ ตั้งแต่มากับพี่เดี่ยววันนั้นนะ เดี๋ยวพามาชมครับ กับงานทำบ่อกุ้งนะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จมนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับ เป็นดินที่ว่านาไอ้ใบจากเลยครับ ดินป่าจากนั่นแหละ ต้องใช้ใบแท็กนะ ต้องทำช่วงที่ฝนไม่ตก ใครมาทำก็รถก็จมเยอะครับ พื้นที่ตรงนี้อะ แต่ว่ามาตรงนี้เห็นเสริมคันสูงขึ้นกว่าเดิมเลย มาเป็นรูปเป็นบ่อเป็นทรงเลยพี่น้อง พี่ควันก็เพิ่งออกไปนะเมื่อกี้เนี่ย ป๊อด โคตรฝีมือเลยครับ โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวพามาชมเลยนะ อันนั้นพี่ต้อมนะขับอยู่ ป๊อด เพิ่งเห็นกับตาเลยพี่น้อง เขาทำบ่อสวยขนาดนี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าใช้แผ่นเหล็กรองอะนะครับ นั่นนะ มันเป็นที่พื้นที่เสี่ยงจมนะครับ นั่นนะ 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 กำลังขุดหลุมเลนอยู่พี่น้อง เห็นไหมครับ เชื่อผมยัง นี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ ลงไปต้องใช้แผ่นเหล็กนะ นู่น โอ้โห นี่ ให้ดูเลย ขุดหลุมเลนนะ นี่ โอ้ย ฝีมือขุดสุดยอดนะ เหลืออีกฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้บ่อนี้เสร็จแล้ว โอ้ บ่อนี้กำลังนะ มุมยาว วิธีเทคนิคการขุดหลุมเลนเขานะ เดี๋ยวพาลงไปชมกันนะครับ วิธีการขุดนะครับ นั่นพี่ต้อมนั่งอยู่นั่นนะ ตอนนี้น่าจะเป็นอาจารย์นะเป็นคนขับ นี่ นี่ครับ อู้ ดึงสโลปอย่างสวย เดี๋ยวผมลงไปนะครับ ไปดูหน้างาน โคตรฝีมือเลยพี่น้อง บอกเลยว่าชุดนี้ฝีมือจริงนะ ใครทำก็ไม่เสร็จสักทีนะ เจอฝนด้วยนะครับ ถอยกันไปหลายคันแล้วนะครับ หลายทับแล้วเนี่ย มารอบนี้เป็นบ่อที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากนะครับ เจ้าค้าเขาคงถูกใจแหละพี่น้อง สวยงามจริงครับเนี่ย โอ้โห เนี่ย ฝั่งนี้ยังใช้แผ่นเหล็กรองนะครับ เนี่ย อันตรายครับ เสี่ยงจมอย่างเดียว แล้วก็เสริมคันขึ้นมาสูงมากจากพื้นที่เดิมนะ เนี่ย นี่ครับกำลังขุดอยู่นะครับ กำลังขุดหลุมเลนกลางบ่อตรงกลางนะ คันยาวๆนะ มาดูวิธีการขุดนะครับ นู่นให้ดูขุดคมกริบเลยนะครับ สวยงามมากนะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ วิธีการขุด เทคนิคการขุดหลุมเลนก็ขุดยังไงนะครับ นี่